สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก พี บี รถป้ายใน by พี บี Used Car นะครับ วันนี้มาเจอผมตัวรุ่นครับ ผมว่าราคาโดนราคาดีจับต้องได้ไหมครับ วันนี้บอกเลยว่าเป็นคิวพิเศษมาก พิเศษยังไงครับ ก็คือรถตู้ Venturi ถ้าต้องการหารถตู้ครอบครัวนะครับ คันนี้เลยดีกว่าครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันมาเป็นรถตู้ Venturi Toyota นะครับ ปีสองพันสิบห้า สองจุดเจ็ด G Good และขอบอกเลยรถบ้านมือเดียว ไม่มีแวตราคาถูกกว่า Vios อีก อยากรู้ใช่ไหมครับโหมันถูกกว่ายังไงบ้างดียังไงบ้าง มาเพื่อนๆครับ คันนี้นะครับ สีขาวเนี่ยไม่ใช่สีขาวธรรมดาครับเป็นสีขาวมุกเลยนะครับผม โอ้โห สวยกิ๊บ แล้วขอบอกครับนี่ครับกระจังด้านหน้านะครับ โครเมียมเป็นอย่างนี้เลย ทะเบียนนะครับหวยออกแน่นอน หนึ่งสองห้า ทะเบียนสวยด้วย โอ้โห และนี่ขอบอกเลยครับ รถตู้คันนี้นี่กุญแจครบสองดอกไอ้สามดอกเลยครับ คือมียังไงให้อย่างนั้นหมดเลย ต่อเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าออกแบบมาเนี่ยดูดีอยู่แล้ว มีชาติตระกูลเขาบอกได้เลยล้อแม็กนะครับผม โอ้โหน้ำเตยอ่ะยังอยู่อยู่เลยครับผมตัวนี้แม็กขอบสิบห้าสวยมากเลยครับ โอเคเลย แน่นอนครับตัวนี้ครับนี่จะมีเนี่ยเวนจูรี่นะครับโครเมียม โอ้โห ดูดีดูดี แล้วก็ตัวด้านนี้ผมเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนเนอะครับ นี่ครับ นี่ คือรถตู้เวนจูรี่นะครับ ออกแบบมาเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าเบาะเขานะครับ เป็นทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม แถวแล้วมีด้านหน้า รถตู้เขาลงไว้ประมาณ สิบสอง ที่นั่ง ซึ่งถ้าครอบครัวใหญ่ๆนะครับ เราสามารถนะครับ บรรจุคนได้ด้วย และรถตู้เวนจูรี่มันมีความสามารถพิเศษของมันด้วยโหบอกเลยว่าเบาะภายในเขาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้ผมทำโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยดีกว่า อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน มาจาก YouTube รถมือหนึ่งที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ยังไม่พอครับ มีรับประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะครับ ตามเครื่องของโชว์รูมมีต่างหาก ยังไม่พอครับตัวนี้นะครับ มีการเฉยฟรีหนึ่งปีเต็มๆรถเฉินอะไรอย่างเช่นรถมีปัญหาเขามายกให้ น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้ แบตหมดเข้ามาจำให้ อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศครับ ซึ่งที่ พี บี มีให้ด้วย แต่ไม่พอครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์อีก ยังไม่พออีกซื้อสดไม่มีแวตอีก โอ้โหและคันที่ขอบอกครับ จัดไฟแนนซ์นี่ไม่ใช่จัดได้แค่เต็มนะครับ จัดได้เกินเลยนะครับผม ซึ่งผมขายถูก ซึ่งรถป้ายแดงบอกได้เลยครับรถป้ายแดงก็ประมาณ หกแสน เอ้ย ออกห้าง หกแสน กว่า เจ็ดแสน อันนี้รถตู้เวนจูรี่ออกห้างมาล้านกว่านะครับ เหลือแค่ ห้าแสนห้าหมื่น เองอะถูกมาก ต้องโดนแล้วแหละ เดี๋ยวคันนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าภายในปรับเบาะไง มาซอส มาปรับเบาะดีกว่า นี่ครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าภายในเขาครับ สามารถปรับเบาะเนี่ย สามารถหันเนี่ยครับ หันหัวเนี่ยเข้ากลับไปด้านนี้ได้เลย หมายความว่าจะเล่นไพ่ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ จะประชุม จะเรียกว่าเราจะนั่งนี่ครับ ได้หลายรูปแบบ โดยที่เบาะสองตัวด้านหน้าสามารถทำได้ด้วยนะครับ มันหมายความว่ามันหมายความว่าเราสามารถนี่ฮะคุยงานเนี่ยนั่งหน้าอย่างนี้ได้เลย เล่นไพ่แจกไม่ใช่แล้ว ผมก็แหมก็เคยตัว สามารถนะครับคุยงานประชุมงานในนี้ได้เลย เรียกว่าเป็นทั้งโฮมออฟฟิศนะครับผมเป็นรถบ้านนะครับผมสามารถบรรจุคนได้ขนของก็ได้เพราะรถตู้บอกได้เลยว่าได้ในประสงค์สุดๆ เครื่อง สองจุดเจ็ด แน่นอนครับขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายแน่นอน ผมขอบอกคำนี้ได้เลย และมันเป็นเบาะหนังหมดเลยครับ ทั้งหมดจะมีที่เท้าแขนเห็นไหมครับผม คือมันเป็นความสุขสบายที่ว่ารถตู้เนี่ยระดับ วี ไอ พี เนี่ยมันต้องมีซึ่งคันนี้ก็มีให้ด้วย คือจะบอกว่าไงครับ คือนั่งหลังเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่ด้านหน้านะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วจนถึงตรงทางด้านหลังเนี่ยมันสามารถ walk in เข้าไปได้หมดเลย นี่ครับ คือ เรียกว่าถ้าเราต้องการรถอเนกประสงค์คันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยนี่บอกเนี่ยเนี่ยหมุนได้เงี้ยฮะเนี่ย นี่ฮะหมุนได้สบายเลยครับ คือปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ อเนกประสงค์สุดๆ และแน่นอนครับ ด้วยความว่าเป็นเวนจูรี่โตโยต้า ราคาถูกแค่ ห้าแสนกว่าบาท ผมว่าราคานี้ไม่มีในตลาดเท่าไหร่แล้วครับ และสภาพสวยขนาดนี้ด้วย ไม่มีแล้วดูดูให้ดูแอร์ก่อนเลยดีกว่า นี่เห็นแอร์ไหมครับ แอร์เนี่ยเป็นของตัวเนี่ยสองแถวมีด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลัง เรียกว่าเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ก็มีแอร์มีทุกจุดเลยครับ เรียกว่าหนาวตั้งแต่ต้นยันจบ ไม่ต้องกลัวเลยครับว่ามันจะไม่หนาว ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าความเย็นถึงอะไรถึงเที่ยงสิงดี ลงตัวไปไหนไปกันขึ้นเหนือล่องใต้ คันนี้ก็ไปได้ อ่ะ เรามาดูกันต่อดีกว่าด้านหลัง นี่มีบันไดข้างด้วยนะ นี่ โอ้โห ดีจังเลยอ่ะ คือ คือด้วยความว่าหลายอย่างของ Venturi ออกแบบมาเป็น คือจริงๆ segment ที่โตต้าเขาตั้งมาเนี่ย เขาต้องการให้รถตู้ Venturi เนี่ยเป็นรถตู้ที่เป็น วี ไอ พี ระดับหนึ่งขึ้นมา คือเป็นทั้งรถครอบครัวแล้วก็ดูหรูหราด้วย นี่ครับ โอ้โห ดูไปครับ โช้คอัพด้านหลัง นี่ฮะ สวยงาม เนี่ยสวยงามครับตะเข็บเนี่ย สวยงาม ดูดี และด้านหลังนี่นะครับผม เราสามารถนี้ได้ด้วยครับ เดี๋ยวนะ เอ๊บ เบาะด้านนี้ครับ เราสามารถพับได้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราสามารถดึงด้านนี้นะครับ ดึงเนี่ยครับ ดึงไอ้นี่ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเราพับเบาะเนี่ยไปด้านด้านหน้าได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวสอนเรามาทำดูก็ได้ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู คือนี่ครับ มันสามารถเนี่ยดึงของได้ด้วย นี่ฮะ เห็นไหมครับ อ๋อ แต่มันต้องพับไปตรงด้านหน้านี่ออกก่อน นี่นะ เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ ต้องถอดหัวหมอนออกกันนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าเน่งผสมขนาดไหน คือเดี๋ยวผมจะเห็นว่ารถตู้คันนี้คันเดียวซื้อหมดเนี่ย ได้ทุกอย่าง ถ้าต้องการขนของครอบครัว วี ไอ พี นั่งสบาย โฮมออฟฟิศ ได้หมดภายในคันนี้คันเดียว เห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ทั้งสองฝั่งสามารถทำได้หมดเลยนะครับ จะสังเกต ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆจะเห็นบอกว่า นี่ครับ มันจะเป็นทั้งเบาะทั้งคนนั่งเนี่ย หันมาได้ด้วย เก็บของด้านหลังได้ด้วย เรียกเก็บของได้ทั้งเยอะ แล้วก็สามารถเป็นทั้งรถครอบครัวในตัวได้ด้วย ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับ รถตู้เราอะในตลาดเนี่ยสวยๆอย่างนี้มีไม่เยอะครับ รถบ้านมือเดียวซื้อสดไม่มีแวตด้วย และไอเนกประสงค์ขนาดเนี้ยโหดีมากเลยอะปะดูตอนดีกว่า มามามาดูต่อดีกว่า แล้วประตูเออผมลืมบอกไปประตูเนี่ยถ้าเราปิดไม่สนิทเนี่ยมันเป็นประตูดูดด้วยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวเป็นประตูดูดด้วยนะครับดีไหมล่ะ มาดูต่อดีกว่าด้านหน้าแน่นอนครับเดี๋ยวเปิดด้านหน้าให้ดู และตัวนี้นะครับผมเป็นระบบของตัวแก๊ส แอล พี จี เรียบร้อยแล้วแน่นอนครับ แอล พี จี คืออะไรครับก็อย่างเช่นเป็นระบบแก๊สสองหัวฉีดอัตโนมัติเป็นระบบแก๊สนะครับสองระบบอัตโนมัติหมายความว่าเราจะเลือกใช้น้ำมันก็ได้ใช้แก๊สก็ได้มันดีตรงไหนรู้ไหมครับมันหมายความว่าถ้าวันไหนวันหนึ่งไม่ต้องวันไหนหนึ่งวันนี้น้ำมันโคตรแพงเลยแก๊สนะตอนนี้ลิตรละสิบบาท แล้วมันสามารถเลือกใช้ทั้งน้ำมันก็ได้แก๊สก็ได้วันไหนไม่อยากใช้แก๊สก็ใช้น้ำมันอย่างเดียวเลยวันไหนอยากใช้แก๊สเพื่อประหยัดก็สามารถใช้ได้เป็นแก๊สหัวฉีดติดตั้งก็สองสามหมื่นบาทแล้วอะซื้อเป็นยางให้เราด้วยคือบอกได้ครับถ้าต้องการประหยัดผมว่าคันนี้มันตอบโจทย์หลายอย่างเลยอะแล้วไม่ต้องติดตั้งแก๊สเองด้วยนะมีให้ด้วย แล้วบอกได้แก๊สไม่อันตรายเลยครับเพราะมันแก๊สหัวฉีดติดตั้งโดยวิศวกรอย่างดีเลยครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับมันอยู่ไหนวะ เติร์ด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 เอาอยู่นี่เอง อืมอืมอืมนี่ครับ ดูเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยครับไม่มีชนไม่มีตำหนิอะไรเลยครับคือสวยตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผม ขอบอกเลยเดี๋ยวผมซ้ายดูเดี๋ยวเป็นไงบ้าง โอ้ เฉียบ ปะดูต่อดีอ่ะ นี่ครับ เปิดมาเนี่ย เห็นไหมครับสังเกตว่าเป็นเบาะหนังหมดเลยตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับเบาะหนังด้านนี้ อ่ะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับเป็นยังไงบ้าง วิ่งประมาณแสนสองเองครับ และนี่ครับ เครื่องอยู่ด้านนี้ครับผม เห็นไหมครับเครื่องอยู่ด้านนี้ ใหม่กิ๊บอ่ะเครื่องเขาโคตรใหม่เลยอ่ะ ใหม่มากอ่ะ สุดยอดปะสอนพละสอนเอาเก็บได้ละเหมือนเดิมแล้วปิดได้ละ เนี่ย เราไม่มีปิดครับเราโชว์เห็นหมดทุกอย่างเลยว่ามันดีขนาดไหนและนี่ครับ Airbag นะครับผมคู่หน้าครับความปลอดภัยมาพร้อม เอ บี เอส พร้อม แอร์เย็น
มีครอบครัวมีลูกไปแล้วก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวของตัวเอง
เพลงเพราะเกียร์ออโต้นะครับด้านนี้
บางสิ่งบางอย่างนะครับ
เกียร์ออโต้นะครับด้านนี้โอ้โอเคเลยนี่ครับ พวกสมุดการใช้งานอะไรก็อยู่ด้านนี้หมดเลยนี่ฮะ ดีเลย สบาย โอเค โอเคนั่งสบายอยู่ครับ มีกล่องเก็บของอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ อ๋อ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเจ็ดสิบแปดผมขึ้นมานั่งนะครับหัวไม่ติดนั่งสบาย ความกว้างระดับโอเคเลยและนี่ครับระบบนี้เป็นระบบแก๊สและระบบตัดน้ำมันด้านนี้เห็นไหมครับเป็น one touch เราไม่ต้องมากดอะไรเยอะแยะและการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับดูแลรักษาโคตรง่ายเลย ห้าพัน โลก็เปลี่ยนน้ำมันทีทุกอย่างเนี่ยพอกดด้านเนี้ยเห็นไหมครับมันจะขึ้นด้านนี้เห็นไหมครับว่ากำลังเนี่ยจะใช้แก๊สพอรอบมาถึงก็จะตัดเข้าอัตโนมัติเลยเนี่ยฮะตัดแล้วเนี่ยประมาณนี้ง่ายๆเลยครับผมประมาณนี้เองหมูมากเลย ซึ่งด้านนี้ ซึ่งอย่างบอกที่บอกครับผม ด้านนี้นะครับผม รถคันนี้นะครับ เหลือคันสุดท้ายในโชว์รูมนะครับ ที่ว่าเป็นรถตู้ Ventury นะครับ ด้านนี้เลย อย่างที่บอกครับผม รถคันนี้โอ้โหมันหลายมันหลายอย่างไม่ว่าราคาดีนะครับผมมีแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดนะครับ แล้วตัวนี้ประหยัดด้วย ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ ราคาแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เองนะครับผม และฟรีดาวน์นะครับผม รับกันเครื่องเกียร์ด้วย มันครบมากเลย อย่างบอกครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ โปรดกดไลค์ กดแชร์นะฮะ กด subscribe ติ่งกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่อไป แล้วผมจอดบนสุขาภิบาล สาม เลยซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มานิดนึง จะเห็นช่วงเขียวๆ พี บี รถบ้านเกรด A เปิดทุกวันนะเก้าโมงหกโมงครึ่งนะครับผมยังไงคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ